สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง โดนแล้วที่ยายบ่เคยมาถ่ายขนุนมาเลต้นนี้ ยายก็สิมาอัปเดตให้ดู ว่าเพิ่นดกบ่ปีนี้ข้างบนก็มีอยู่ นี่ เพิ่นก็สุกไปหลายหน่วยแล้วเด้อพี่น้องนี่ก็โอ้เขาเรียกว่าตาตี กองอยู่น้ำดินน้ำดอนพี่น้องเอ้ยโดนแล้วยายบ่ได้มาถ่ายให้เบิ่งเนาะหน่วยกองอยู่น้ำดิน ตาเพิ่นเอาถุงปุ๋ยมาปิดไว้ว่าน้ำมันลงหลายพะนะนี่ก็บ่รู้แล้วแล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดไป หลายเดิพี่น้องนี่กองอยู่น้ำดินนี่ แดดส่องเนาะโอ้ยพุ่นแดดกำลังถ่ายผ้าแสงกองอยู่จักสิเอาหน่วยใดออกพี่น้องเอ้ยหน่วยนี้ก็สิได้เอาออกนี่นี่หน่วยกระบูดกระเบี้ยวเอาไปซุบแล้วนี่กำลังลูกตรงตรงเดี๋ยวอ้อมไปเบิ่งทางที่ก่อนข้างบนข้างบนก็มีเอ้ยคุณอ้อมมาเบิ่งเพิ่นลูกกองอยู่น้ำดินขนุนมาเลจ้าพี่น้องจ้าอุ้ยลูกหน่วยใหญ่ตัวนี้ดำๆคือบ่ได้ฉีดฮอร์โมนให้เพิ่นถ้าฉีดฮอร์โมนให้เพิ่นผิวเพิ่นสิเขียวเด้ปาดโธ่ผาดอยู่เทิงๆจักว่าแบบโอ้ย <laughs> แล้วแต่ตาเพิ่นสิดูแลแล้วยายบ่ได้บ่ค่อยมานั่นปานใดดอกปล่อยเพิ่นดูแลบังใบอยู่อู้หน่วยใหญ่ตัวนี้โอ้กองเอเล่อยู่จ้า แต่ตอนนั้นยายก็สิ เอาปุ๋ย ปุ๋ยเคมีนี่ล่ะ สูตรเสมอเฮานี่ล่ะพี่น้อง ก็มี ขี้ไก่ขี้หยัง ยายก็เอามาใส่ ก็เฮ็ดไปตามธรรมชาติพี่น้องบ่ได้พิธีรีตองอิหยังดอก นี่ ดกขนาดเลยปีนี้ ผิวอยู่ต้นเพิ่นสวยอยู่แต่อยู่กล้องจักสิสวยบ่สวยเบ้ย ผ้าแสงผ้าแสงพี่น้องเอ้ย เบ้ย ยายก็ว่าแต่อันอยู่แต่ในครัวหลาย ยายก็เลยออกมาไทย น้ำหัวน้ำสวนมั่ง ผ้าแสงดินี่ ดกดกดก ปลูกเลยพี่น้องปลูกเลย อันหน่วยล้นๆเล่นๆนี่ บางทีฝนมันนั่นล่มมามันก็ล่มมันก็หลุดลงพี่ หลุดลงพี่น้อง เฮาก็บ่ต้องไป สนใจเพิ่นดอกจ้ะ ลูกใดยั่งก็เอาลูกนาน ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆวันที่ยี่สิบเก้า สิงหาหกแปดจ้า มาพาชม ความดกของ มาเลจ้า ขนุนมาเล สำนี่ละพี่น้อง ชมสวนตะเศร้าเลยจ้า สวนเกษตร ยายโจม น้อยๆจ้า ช่องน้อยๆ ฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่น้อง พ่อมีอยู่มีกินสุยางสุแนวอยู่จ้า